สวัสดีค่ะพบกันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ช่อง Namfon Khondoi ค่ะ วันนี้น้ำฝนก็จะมาทำเมนูนะคะข้าวต้มนี่เลยค่ะข้าวต้มไก่ เอ่อจะค่านนะคะ สูตรลาหูค่ะ ไปสู่สมุนไพรนะคะ ที่คนบนดอยเนี่ยจะทำกินนานๆครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้ทำกินบ่อยๆค่ะ วัตถุดิบของเราก็ เดี๋ยวน้องฝนจะแนะนำให้นะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ นี่เลยนะคะหลักๆก็จะเป็นไก่กระดูกดำค่ะ กระดูกดำเนี่ยคุณจีเนี่ยเขาจะว่าเป็นไก่ที่เป็นสมุนไพรอะไรต่างๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีข้าวคั่วค่ะ และที่สำคัญก็คือจะเป็นจะค่านนะคะจะค่านอันนี้ก็ อันนี้ปอกเปลือกแล้วนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ปอกเปลือกค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่น้องฝนเอ่อคลิปที่แล้วนะคะ ที่ไปเอากับพี่จ๋าโบค่ะ พี่ๆหลายคนก็น่าจะจำได้อยู่นะคะ เดี๋ยวน้องฝนค่อยเอาคลิปเก่านะคะอ่าลงใต้ ข้างๆให้นะคะ แล้วก็พี่ๆไปดูได้ค่ะว่าจะค่าเนี่ยขึ้นยังไงนะคะ แต่ก็ขึ้นสูงมากเลยค่ะ ก็จะขึ้นตามต้นไม้สูงๆไปเลยค่ะ นี่ก็จะมี ลาซูนะคะตะไคร้ผักชี แล้วก็กระเทียมพริกสดหอแดงค่ะ แล้วก็ จะมีมะเขือเทศนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะจะค่ะก็จะไปแบบนี้นะคะน้องฝนก็ได้ทำกระปอกเปลือกแล้วค่ะ
นี่เลย
ก็จะไปแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ปอกเปลือกไม่ได้ปอกเปลือกเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนไม้ไม้ตามอันนี้ค่ะ ตาถ้าเกิดว่าเราไม่ดูดีๆเนี่ยก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราปอกเปลือกเสร็จหาเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะน้องฝนก็ได้ ห่างไว้ก่อนค่ะ เพราะว่า อันนี้คือมันจะแข็งแล้วก็หั่นยากมากค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็จะหั่นให้ดูนะคะ มันก็จะแข็งมากเลยค่ะ ฝนก็ได้หาจากข้างเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะใช้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวน้องฝนนะคะ ก็จะหั่นมะเขือเทศเลยค่ะ ฝนก็ได้หาเครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็ เราจะเราไม่ใช้พริกสดนะคะน้องฝนจะใช้เป็นพริกขั่วเป็นพริกแห้งค่ะ ก็หาหมดหาหมดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องฝนก็จะเอาไปทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องตั้งกระทะให้เราร้อนค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ น้ำฝนนะคะก็จะนัวไก่ก่อนค่ะ เพื่อจะได้กินข้าวไก่นะคะ ไก่ก็สุกได้ที่นิดหน่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็จะตากไก่ออกก่อนนะคะ น้ำนี่เราจะไม่เอานะคะ เราจะเอาแค่ไก่ค่ะ เพราะว่าน้ำไก่มันจะมีกลิ่นคาวนะคะ ก็เลยไม่เอาค่ะ น้องฝนก็จะเตาเสร็จแล้วก็จะไปล้างกระทะก่อนค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาผ่าอีกรอบค่ะ น้องฝนก็ได้ล้างกระทะเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ น้ำมันเลยค่ะ เทน้ำมันเลย พอพอพอเยอะเยอะเยอะได้แล้ว ได้แล้วค่ะ เราให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ น้องฝนจะใส่ กระเทียมเครื่องปรุงของน้องฝนลงไปค่ะ ก็ร้อนแล้วค่ะ น้องฝนก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ใส่ขิงนะคะ แล้วก็ใส่หอหอมใหญ่ตะไคร้ลงไปค่ะ เราจะผัดให้หอมก่อนนะคะ ผัดให้หอมก่อนค่ะ ของน้องฝนก็หอมแล้วนะคะ กระเทียมขิงหอมหัวหอมแล้วค่ะ ต่อไปน้องฝนจะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะผัดไก่ให้หอมก่อนนะคะ อืมเข้ากันมากเลยค่ะพี่ๆหอมมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเติมน้ำนะคะ น้องฝนก็จะให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยค่ะ น้ำก็เดือดแล้วค่ะ น้องฝนก็จะใส่จะค่านลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ น้องฝนจะใส่มะเขือเทศค่ะ น้องฝนก็จะปรุงรสเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ พี่ๆ เราจะใส่เกลือเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่ผงชูรสค่ะ น้องฝนก็จะใส่พริกแห้งพริกพริกแห้งพริกขั่วที่เราตามเมื่อกี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ มันจะได้หอมนะคะ ตอนนี้ก็รอให้เดือดแล้วก็เอ่อขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะใส่ข้าวคั่วค่ะ อืมแต่ว่ากลิ่นนี่คือหอมมาก เราให้เดือดนะคะ ที่น้องฝนก็พูดผิดนะคะ <laughs> อย่าเหลืออีก อันนี้ค่ะ ต้นซูแล้วก็ใบซูนะคะ ยังไม่ได้ใส่ลืมไปเลยค่ะ ก็ใส่ไปค่ะ จะได้หอมๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือก็กลิ่นนี่หอมมากเลยค่ะพี่ๆ แล้วสีสันคือน่าทานมากค่ะ เราจะรอให้มะเขือเทศแล้วก็จะค่านของเรานะคะ อ่าระบายกลิ่นออกมาก่อนค่ะ รอให้เอ่อมะเขือเทศของเราสุกแล้วสีนี่มันจะแดงๆมันจะเปลี่ยนสีแล้วมันจะเข้ากับเนื้อไก่ของเราเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะหอมมากเลยค่ะ แล้วฝนก็จะใส่ข้าวคั่วเลยค่ะ ข้าวคั่วก็จะเป็นข้าวคั่วดอยค่ะ อันนี้ข้าวเจ้านะคะ ใส่แค่เอ่อนิดเดียวค่ะ ไม่ใส่เยอะนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ น้ำฝนก็จะคนเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราไม่คนนะคะ เดี๋ยวข้าวคั่วค่ะ จะติดหม้อกระทะนะคะ จะทำให้ไหม้ค่ะ คั่วจนให้ข้าวคั่วของเรานะคะ สุกก่อนค่ะ ข้าวคั่วนี่ถ้าเราใส่นี่มันจะเพิ่มความหอมค่ะ หอมมากๆค่ะ เมนูนี้คือหอมจริงๆค่ะพี่ๆเพราะว่าน้องฝนนี่ใส่หลายอย่างไปเลยค่ะเหมือนกับว่าเป็นต้มสมุนไพรนะนะคะ ก็หิวอ๋อก็หอมมากค่ะ นี่ก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็จะใส่ อ่าผักชีค่ะ
ผักชี ใส่หมดเลยไหม
เอ่อใส่พอละ ใส่หมดเลยก็ได้ผักชีเพราะนี่เดียวจะได้เพิ่มความหอมแล้วก็เดี๋ยวน้องฝนก็จะเราชิมรสดูก่อนนะคะ ว่าอะไรยังไม่ครบบ้างค่ะ อร่อยหรือยังนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็ขออนุญาต โยโรเลยค่ะ เดี๋ยวโยโรก่อนนะคะ น้องฝนก็จะทำการโยโรแล้วก็ขออนุญาตจะโต๊ะกินข้าวก่อนค่ะ หอมมากค่ะก็พร้อมทานแล้วนะคะกินหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวน้องฝนจะให้คุณพ่อเป็นคนชิมนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวให้คุณพ่อชิมเลยนะคะ คุณพ่อก็ จะชิมนะคะว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไงค่ะ ดูนะคะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยกลิ่นคือจะหอมมากๆเลยค่ะ คุณพ่อเมื่อกี้น่าจะไม่เห็นนะคะ ว่าน้องฝนก็เอาเนื้อนะคะ
ยกคือมาปื้อ
เนื้อ ไก่ที่ไม่มีกระดูกอย่างนะคะ ไว้ให้คุณพ่อแล้วนะคะ
Oh my god.
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องฝนจะให้คุณแม่เป็นคนชิมนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ
或者，呃，来了没在咯。
หอมอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องฝนก็จะเป็นคนชิมดูนะคะ ชิมฝีมือตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ว่ารสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ดูเลยค่ะ พี่ๆร้อนๆเลยค่ะน้องฝนก็จะชิมนะคะ นี่ก็
不是这样。
มากินด้วยกันนะคะ เป่าก่อนค่ะ อืม
没叫。
อืม หอมมากเลยค่ะพี่ๆ เนื้อไก่ก็ หอมเครื่องปรุงมากเลยค่ะแล้วก็จางข้าวนะก็จะมีรสชาติแบบ เผ็ดๆนิดหน่อยค่ะแล้วก็รสเอ่อกลิ่นจางข้าวนี่ก็หอมมากเลยค่ะเข้ากันพอดีเลยค่ะเดี๋ยวน้องฝนจะให้น้องลาลาเป็นคนชิมนะคะ
มาให้เราเลยใช่ไหม
อืม ไม่แข็งค่ะเมื่อกี้คุณแม่ถามว่าแข็งหรือเปล่าอย่างนี้นะคะไม่แข็งเลยค่ะ
อ๋ออร่อยมากเลยค่ะ
我他那个多少个的单，那不个，不单了。
มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ
คุณแม่ก็บอกว่านะคะตั้งแต่เอ่อคุณปู่นะคะชอบทานมาม่าเลยค่ะน้องฝนนะคะเกิดมาเนาะยังไม่ทันเห็นคุณปู่เลยค่ะเพราะว่าคุณปู่นี่จะเสียก่อนค่ะก็ไม่เคยเห็นคุณปู่นี่คุณแม่บอกว่าจะเก็บไว้แล้วก็ทานบ่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะพี่ๆกินข้าวด้วยกันค่ะ เมื่อกี้น้องฝนนะคะพูดผิดค่ะต้องเรียกว่าคุณตานะคะ พูดผิดไปนิดนึงแต่ก็อร่อยมากเลยค่ะใส่กับไก่อย่างนี้นะคะไก่กระดูกดำหรือว่าใส่กับหมูอย่างนี้ค่ะจะค่านนะคะ
ทำ
หลายๆอย่างเลยมันจะหอมมากเลยค่ะ
ขอท่ากับท่าเนี่ย
จะค่านนะคะก็เป็นสมุนไพรด้วยค่ะหลายๆคนนะคะก็เอามาจากในป่าเนาะก็เอามาผ่าๆแล้วก็ตากแห้งไว้ก็เอาไปทำเป็นยาค่ะ แล้วก็คนบนดอยนะคะ จะตากเอามาอย่างนี้ค่ะตากไว้แห้งๆแล้วก็ใส่เป็นถุงเป็นถุงแล้วก็ขายในตลาดอย่างนี้ค่ะมันก็มีค่ะส่วนใหญ่แล้วคนส่วนมากส่วนใหญ่ค่ะคนในเมืองค่ะที่จะขึ้นมาซื้อจากบนดอยลงไปค่ะเพราะว่าบนดอยเนี่ย ไปหาตามธรรมชาติแล้วก็หายากด้วยค่ะถ้าเกิดว่าคนที่หาไม่เป็นนี่คือ ไม่รู้เลยค่ะพี่ๆถ้าไม่ดูดีนี่คือมองไม่ออกเลยค่ะมันก็เหมือนกับว่าเป็นต้นไม้อย่างนี้ค่ะ ก็หายากหายากอยู่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะน้องฝนก็สลับกล้องกันนะคะเมื่อกี้ค่ะน้องฝนลืมบอกไปนะคะสลับกล้องกับน้องนามูค่ะตอนนี้ก็ให้น้องนาราถ่ายค่ะน้องนาราก็ได้กินข้าวไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
พักก่อนแล้วก็สลับกันไปอย่างนี้ค่ะน้องฝนก็กินจนอิ่มแล้วค่ะแต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะพี่ๆเมนูนี้คือน้องฝนอยากให้พี่ๆได้ลองทำกินจริงๆค่ะอร่อยแล้วก็หอมมากเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเมนูเนี้ยพิเศษก็คือเป็นเมนูสมุนไพรด้วยค่ะ จะได้ช่วยหลายๆอย่างเลยค่ะน้องฝนก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิป สำหรับคลิปข้าวต้มจะค่านค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปน้องฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวไรคนนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้น้องน้ำฝนด้วยนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เยอะมากเลยค่ะไปเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าป่านะคะไปหากระต่อ ก่อกลับนะคะน้ำฝนก็พาพี่ๆแวะดูน้ำตกก่อนค่ะ